ถ้าบอกว่ามีหลอดไฟที่เปิดมาตั้งแต่ปี 1901 และยังไม่เคยดับเลย คุณเชื่อไหมคะ หลอดไฟนี้ชื่อว่า Centennial Light ตั้งอยู่ในสถานีดับเพลิงเมืองลิเวอร์มอร์ แคลิฟอร์เนีย เปิดต่อเนื่องมานานมากกว่า 120 ปี จนได้รับการบันทึกว่าเป็นหลอดไฟที่ใช้งานได้ยาวนานที่สุดในโลก แล้วมันทำได้ยังไงล่ะ คำตอบคือมันเป็นเทคโนโลยีรุ่นเก่าที่ทนทานแบบคาดไม่ถึงเลยค่ะ หลอดไฟนี้ผลิตช่วงทศวรรษ 1890 ใช้ไส้หลอดทำจากคาร์บอน ซึ่งแข็งแรงกว่าฟิลาเมนต์ทังสเตนรุ่นหลังๆมาก ยิ่งไม่มีการเปิดปิดบ่อยๆ อายุก็ยิ่งยืนยาว แล้วเจ้าหลอดนี้มันก็มีความสว่างแค่ประมาณ 4 วัตต์ หมายถึงว่ากำลังไฟต่ำเท่ากับความร้อนต่ำ โอกาสที่ฟิลาเมนต์ขาดแทบไม่มีเลย อีกอย่างนะคะ สถานีดับเพลิงนี้ใช้ไฟฟ้าคงที่และไม่กระชาก หลอดไฟก็เลยอยู่ได้แบบสบายมาก ไม่มีอะไรทำให้มันเสียหาย แล้วถ้าถามว่ามันเคยดับไหม คำตอบคือเคยค่ะ แต่แค่ตอนย้ายตำแหน่ง เช่นตอนเปลี่ยนไปอาคารใหม่ พอย้ายเสร็จก็สว่างต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ในยุคอุตสาหกรรม หลอดไฟถูกออกแบบมาให้มีอายุการใช้งานจำกัด เพื่อให้ขายได้เรื่อยๆ แต่นี่เป็นหลอดไฟก่อนยุคที่จะมีการแข่งขันในตลาด ก็เลยผลิตแบบทนจนงง วันนี้ Centennial Light ก็ยังสว่างอยู่ค่ะ อยู่มานานกว่า 6 รุ่นประธานาธิบดี ผ่านสงครามโลก 2 ครั้ง และอาจอยู่ต่อไปอีกหลายสิบปี เรียกว่าเป็นหลอดไฟที่เก่าแก่กว่าเกือบทุกคนบนโลกเลยล่ะ